สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนหงส์โดยแฟนหงส์และเพื่อแฟนหงส์แบบพวกเรา วันนี้เราจะพาไปคุยเรื่องน่าสนุก เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ใครจะติดบ้าง แล้วลิเวอร์พูลยุคคล็อปของเรานี่ พอจะเบียดขึ้นไปติดได้ไหม ไปฟังกันครับ ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เราได้เห็นทั้งการเปลี่ยนแปลงในแท็กติก นักเตะระดับเทพแจ้งเกิด ทีมชาติที่พีคสุดๆ ไปจนถึงสโมสรที่ขึ้นสุด ลงสุด แล้วกลับขึ้นมาใหม่ อี เอส พี เอ็น เขาจัดอันดับ ยี่สิบห้า ทีมที่ดีที่สุด โดยใช้เกณฑ์หลายอย่างเลย เช่น ความสำเร็จในสนาม ได้แชมป์ระดับใหญ่แค่ไหน ฟอร์มโดยรวม เล่นดีแค่ไหนต่อเนื่อง สไตล์การเล่น เปลี่ยนเกม เปลี่ยนยุคฟุตบอลหรือเปล่า แล้วก็อิทธิพลที่มีต่อวงการฟุตบอลโดยรวม เอาล่ะ มาดูกันว่าทีมไหนติดอันดับบ้าง เริ่มจากฝั่งทีมชาติก่อนเลยครับ ทีมชาติสเปน สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง บอกเลยว่านี่คือทีมที่พีคที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ยูโร สองพันแปด World Cup สองพันสิบ ยูโร สองพันสิบสอง แบบเรียง สาม ถ้วยติดเลยนะครับ เล่นทิกกี้ทาก้าจนเปลี่ยนภาพฟุตบอลไปทั้งยุโรป อาร์เจนตินาชุดเมสซี่ ได้แชมป์โคปา สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสอง ตามด้วยโคปา สองพันยี่สิบสี่ อีก โห กลายเป็นยุคทองของเมสซี่จริง ๆ บราซิลยุคโรนัลโด โรนัลดินโญ่คว้าแชมป์โลกปี สองพันสอง เล่นฟุตบอลแบบแซมบ้า ดูแล้วมีความสุขจริง ๆ ยุคนั้นมาดูฝั่งสโมสรกันบ้าง บาร์เซโลนายุคเป๊ป สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ทีมนี้คือบทเรียนของคำว่าฟุตบอลสวยงาม ได้ หก แชมป์ในปีเดียว กวาด ยู ซี แอล ลาลีกา แล้วเล่นบอลเหมือนเล่นหมากรุก เรอัลมาดริดยุคซีดานคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก สาม สมัยติด แล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้แชมป์ ยู ซี แอล อีก รวมแล้วพวกเขาคว้า ยู ซี แอล ไป หก สมัยในช่วง สิบ ปีหลัง โหดสุดๆ บาเยิร์นมิวนิกทีมนี้ก็ไม่เบานะครับ ได้ทริปเปิลถึง สอง ครั้ง และในปี สองพันยี่สิบ คว้าแชมป์ถึง หก ถ้วยในปีเดียว คำถามคือ แล้วลิเวอร์พูลล่ะ อยู่ตรงไหน แฟนหงส์อย่างเราฟังแล้วอาจจะมีคำถามในใจว่า ยุคทองของคล็อปมันไม่ติดอันดับเหรอ ตอบตรงๆนะครับ อี เอส พี เอ็น อาจไม่ได้ใส่ลิเวอร์พูลติดท็อป ห้า แต่ถ้ามองจากเกณฑ์ที่เขาใช้ หงส์แดงของเรามีครบเลยนะ คว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันสิบเก้า พรีเมียร์ลีกแบบลุ้นมาตลอดจนได้แชมป์ในปี สองพันยี่สิบ เข้าชิงบอลถ้วยเกือบทุกปี สไตล์ Gegenpressing ที่เปลี่ยนฟุตบอลยุคใหม่ไปเลย แล้วอย่าลืม พวกเราสร้างทีมด้วยงบไม่ถึงครึ่งของพวกซิตี้หรือแปเอเซ่ด้วยซ้ำ ถ้าให้ผมจัดเองนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลยุคคล็อปน่าจะอยู่ในท็อป สิบ ได้เลย ไม่ใช่แค่เพราะได้แชมป์นะครับ แต่เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนดูบอลรู้ว่า ทีมที่สร้างอย่างมีระบบ มุ่งมั่น สามารถสู้กับทีมเงินถังได้ แล้วเราก็เล่นบอลแบบวิ่งลืมหายใจ ไม่มีคำว่าหยุดเพรส ไม่มีคำว่าแพ้แบบง่ายๆ อารมณ์มันได้ จิตวิญญาณมันมา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าไง ทีมชาติสเปนชุดนั้นคือที่สุดแล้วใช่ไหม หงแดงของเราสมควรติดอันดับหรือเปล่า หรือคุณมีทีมในดวงใจที่คิดว่าน่าจะติดท็อป ยี่สิบห้า ฝากคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้นะครับ จะใน YouTube ในโซเชียล หรือในใจของคุณก็ได้ ต่อด้วยข่าวช็อกแฟนหงส์ครับ ราเนลยังปฏิเสธสัญญาใหม่ ย้ายลุยลีกเซอร์เบีย ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงราเนลยังกองหน้าวัย สิบเก้า ปี ที่แฟนบอลอาจจะพอคุ้นชื่อกันบ้าง เขาเคยมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมาแล้ว สอง นัด นัดแรกเกมคาราบาวคัพที่บุกไปชนะไบรตัน สามต่อสอง นัดที่ สอง เกม เอฟ เอ คัพที่แพ้ให้กับพลีมัธ หนึ่งต่อศูนย์ แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงสนามจริง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่อาร์เน่สล็อตให้ความสนใจ แม้ลิเวอร์พูลจะเสนอสัญญาใหม่ให้กับเจ้าหนูรายนี้ช่วงซัมเมอร์ แต่สุดท้ายราเนลยังกลับเลือกปฏิเสธ และหันหลังกับเมลวูดเพื่อย้ายไปอยู่กับทีมในเซอร์เบียครับ ราเนลยังย้ายไปอยู่กับทีมชื่อ เอฟ เค อุเซ่จากเมืองเบลเกรด ทีมนี้เพิ่งคว้าแชมป์ดิวิชั่น สาม เซอร์เบีย ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และกำลังเตรียมลุยเซอร์เบียนเฟิร์สลีกหรือดิวิชั่น สอง ของประเทศ โดยยังจะเข้าร่วมทีมทันก่อนเปิดซีซั่นใหม่ แล้วมีแนวโน้มว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเลยด้วย ถือเป็นโอกาสดีสำหรับเจ้าตัวที่จะพัฒนาฝีเท้าแบบเกมต่อเกม ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีดาวรุ่ง สิบห้า คนที่หมดสัญญาหรือกำลังจะหมด โดยสโมสรเลือกเสนอสัญญาใหม่ให้ แปด คน ส่วนตัวมองว่าการตัดสินใจของราเนลยังเป็นเรื่องกล้าหาญ ในวัย สิบเก้า เขาเลือกเส้นทางที่ไม่ใช่แค่อยู่ต่อเพื่อรอโอกาส แต่กลับเลือกย้ายไปต่างแดนเพื่อพิสูจน์ตัวเองในระดับอาชีพ แล้วใครจะรู้อีกไม่กี่ปี เขาอาจกลายเป็นนักเตะที่เราเสียดายได้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับการย้ายออกแบบเซอร์ไพรส์ของยัง เบ็คต่อสัญญาย้ายยืมอีกแล้ว หงส์ยังเชื่อหรือแค่ถ่วงเวลา วันนี้เรามาอัปเดตกันแบบสดๆ ร้อนๆ เลยครับ เกี่ยวกับดาวรุ่งที่หลายคนอาจจะลืมชื่อไปบ้าง แต่สโมสรยังไม่ลืมแน่ นั่นคือโอเว่นเบ็คแบ็กซ้ายอนาคตไกล ที่ล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูล ใช่ครับ เพิ่งต่อสัญญาเสร็จปุ๊บ ก็โดนส่งยืมตัวต่อทันที ไปอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้ในลีกแชมเปี้ยนชิพ เอาจริงนะครับ ถ้าไม่ใช่คนติดตามลึกๆ อาจจะงงว่าต่อสัญญาแล้วจะยืมทำไม แต่ข่าวนี้บอกอะไรกับเราหลายอย่างครับหนึ่งเลยคือลิเวอร์พูลยังเชื่อในศักยภาพของเบคถึงยอมมอบสัญญาใหม่ให้ ทั้งที่ตอนนี้ในทีมชุดใหญ่ก็มีทั้งแอนดี้โรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิกาส แล้วยังเพิ่งได้ตัวใหม่อย่างมิลอสเคอร์เคสเข้ามาอีก พูดง่ายๆ คือเบคตอนนี้ยังไม่มีที่ลงแน่นอนในทีมชุดใหญ่ครับ แล้วทำไมต้องปล่อยให้ดาร์บี้คำตอบง่ายๆเลยครับว่า ผู้จัดการทีมของดาร์บี้ตอนนี้ก็คือจอห์นยูสตาส คนที่เคยคุมแบล็กเบิร์นมาก่อน แล้วก็เคยร่วมงานกับเบคมาแล้วด้วย ดังนั้นมันไม่ใช่การยืมแบบโยนส่งไปมั่วๆนะครับ แต่เป็นการส่งไปให้คนที่รู้จักเขาดีจริง ๆ ทีมดาร์บี้ก็เล่นสไตล์บุก มีพื้นที่ให้แบ็กเติมเกม เหมาะกับการที่เบ็คจะได้โชว์ของเต็มที่ และเก็บประสบการณ์หนักๆในแชมเปี้ยนชิพ ทางกลับแอนฟิลด์ยังมีไหม คำถามนี้น่าสนใจครับ แม้ตอนนี้โอกาสในทีมชุดใหญ่จะน้อย แต่การที่ลิเวอร์พูลต่อสัญญาใหม่ให้ ก็เหมือนการบอกว่าเรายังรอดูอยู่นะ ถ้าโชว์ฟอร์มดีกลับมาซีซั่นหน้าอาจได้ลุ้น โดยเฉพาะถ้าโรเบิร์ตสันเริ่มโรย หรือมีใครเจ็บขึ้นมา แต่ก็มีอีกมุมที่ต้องยอมรับกันตรงๆ คือ ถ้าเบ็คไม่แจ้งเกิดกับดาร์บี้รอบนี้ให้ได้จริง ๆ โอกาสจะโดนขายทิ้งถาวรก็มีแน่ครับ ประเด็นชวนคิด การต่อสัญญาไม่ใช่ว่าจะได้อยู่กับทีมชุดใหญ่แน่นอน การยืมครั้งนี้คือโอกาสสุดท้ายก่อนตัดสินอนาคต หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลถูกแล้วที่ไม่เก็บเบ็คไว้ข้างสนาม แต่ก็ยังให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองในลีกที่หินขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณล่ะ คิดยังไง เบ็คควรได้กลับมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ไหม หรือคิดว่าเราควรขายไปเลย แล้วหาดาวรุ่งคนใหม่แทน ข่าวลือมาลิกโฟฟาน่า จากรายงานของสื่อฝรั่งเศส ระบุว่าลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปดูฟอร์มของเจ้าหนูโฟฟาน่าหลายครั้งแล้วครับ โดยเฉพาะในเกมที่เขาเล่นกับทีมอย่างโอลิมปิกอสในทั่วยุโรป ฟอร์มเจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไป ห้าสิบห้า นัด ยิงไป หก ประตู แอสซิสต์อีก สิบ ครั้ง เล่นได้ทั้งปีกขวา ปีกซ้าย และหน้าต่ำ เรียกว่าอเนกประสงค์มากๆ ตอนนี้ราคาประเมินของเขาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่แรงเกินไปสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพระดับนี้ และที่สำคัญคือยังพัฒนาได้อีกเยอะครับ มาต่อกันที่อีกคน โรดริโก ปีกชาวบราซิเลียนจากเรอัลมาดริด คนนี้แฟนหงส์หลายคนรู้จักดีอยู่แล้วครับ ข่าวลือครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เรอัลมาดริดเพิ่งคว้าคิริยันเอ็มบาเป้กับเอนเดริกเข้ามาทำให้ตำแหน่งตัวรุกเริ่มแออัดขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าโรดริโกจะยังเป็นตัวหลักอยู่ไหม ลิเวอร์พูลเลยถูกโยงเข้ามาในฐานะทีมที่อาจสนใจดึงโรดริโกมาเสริมแนวรุก โดยเฉพาะถ้าหากหลุยส์ดีอาซหรือโมซาลาห์มีการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามครับ ต้องย้ำว่าตอนนี้มันยังเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น เพราะยังไม่มีแหล่งข่าวระดับฟาบริซิโอโรมาโนหรือเดวิดออนสไตน์ออกมายืนยันใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้ามองตามฟอร์มและโปรไฟล์นะครับ โฟฟาน่าอาจจะเป็นดีลที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงมากกว่า เพราะราคาจับต้องได้ และเหมาะกับแนวทางการปั้นดาวรุ่งของลิเวอร์พูลในยุคอาร์เน่สล็อต ส่วนโรดริโก้นี่ ถ้าเกิดย้ายจริง ต้องเป็นดีลระดับบิ๊กดีลแน่นอนครับ เพราะค่าตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ด สิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์แน่นอน และค่าจ้างก็ไม่ใช่น้อยๆ ใครที่คิดว่าอยากให้ทีมเราเสริมใครเข้ามา หรือมองว่ารอดริโกกับโฟฟาน่าใครเหมาะกับระบบของสล็อตมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันฝากกดติดตามพอดแคสต์หงแดงอัปเดตด้วยนะครับ เราจะพาอัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องของลิเวอร์พูลแบบเข้มข้น สนุกฟังเพลินทุกวัน แล้วเจอกันตอนหน้า You Never Walk Alone สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหงแดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนหงส์โดยแฟนหงส์และเพื่อแฟนหงส์แบบพวกเรา